สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูโก้อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีชั้นม.1 นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่อง การประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเก็บข้อมูลร่วมกับ Google Sites นั่นเองทีนี้ การเก็บข้อมูลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆโปรแกรม Excel เนาะนักเรียนชั้นม.1 ครูคิดว่าทุกคนอาจจะเคยเรียนโปรแกรม Excel มาแล้วในตอนประถม ไม่ว่าจะเป็นตอนป.4 หรือตอนป.5 หรือตอนป.6 อย่างน้อยก็ต้องได้เรียนมาแหละหนึ่งครั้งเนาะทีนี้ นักเรียนเนี่ยลืมสูตรของการใช้โปรแกรม Excel ยังครับถ้านักเรียนลืมแล้วหรือยังไม่ลืมทีนี้วันนี้ครูก็จะมาทบทวนสูตรการใช้การคำนวณของโปรแกรม Excel มาให้ดูเนาะ สูตรแรกนะครับคือสูตร sum สูตร sum ของมันก็คือความหมายคือการหาผลรวมนั่นเอง การหาผลรวมเนี่ยคือใช้ในการหาผลรวมข้อมูลของตัวเลขก็คือ sum number 1 number 2ในวงเล็บไป แล้วก็คือช่องในเซลล์เนี่ยจะมีตัวเลขที่ต้องการหาผลรวม ผลรวมก็คือว่าตัวเลขทั้งหมดในช่องนั้นรวมกันใช่ไหมครับตัวอย่างอย่างเช่น sum เราก็ใส่เท่ากับ sum แล้วก็ใส่วงเล็บปิด สมมติครูจะหาค่าผลรวมของแถว A ครูก็เริ่มต้นที่ A2 จนถึง A10 ตัวเลขใน A2 ถึง A10 เนี่ยรวมกันออกมาจะได้คำตอบเท่าไหร่ อันนี้คือหาผลรวมก็คือสูตร sum นั่นเอง ต่อไปสูตรอะไรไปดูกันเลย ต่อมาเป็นสูตร sum if นะครับ คือการหาผลรวมในช่องที่กำหนดไว้ ตัวอย่างครูก็ยกมาว่าเท่ากับ sum if ก็คือถ้าครูต้องการหาผลรวม ของช่อง B สมมติครูต้องการแค่ช่อง 2 กับช่อง 11 ครูก็ใส่ sum if แต่ถ้าครูต้องการผลรวม sum ครูต้องใส่ ครูห้ามเติม if ครูแค่ใส่แค่ sum แล้วก็ ช่อง ที่ 2 ของช่อง B จนถึงช่อง 11 ของช่อง B แต่ถ้าครูใส่ sum if ปั๊บ มันก็จะคำนวณแค่ ช่องที่ 2 ของ ช่อง B กับ ช่องที่2ช่องที่ 11 ของช่อง B นั่นเองก็ดูตัวอย่างนี้เลย ต่อไปเป็นสูตรอะไรไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นสูตร average นะครับ คือการหาค่าเฉลี่ยนั่นเองการหาค่าเฉลี่ยเนี่ยคือใช้ในการหาค่าเฉลี่ยของตัวเลขของ average เนี่ย number 1 number 2 เนี่ยในวงเล็บคือช่วงเซลล์ที่มีตัวเลขที่ต้องการหาค่าเฉลี่ย อย่างเช่นตัวอย่างก็ใส่สูตรไปคือเท่ากับ average สมมติครูต้องการหาค่าเฉลี่ยของช่อง C ทีนี้ครูต้องการหาค่าเฉลี่ยของช่อง C ใช่ไหมก็คือ คลิกไปที่ C 2 จนถึง C11 แสดงว่าตัวเลขที่อยู่ในช่อง C2 C3 C4 C5 C6 จนถึง C11 เนี่ยคิดออกมาก็จะเป็นค่าเฉลี่ยให้เราเลย ทีนี้ต่อไปสูตรอะไรไปดูกันเลยอันนี้ก็จะเป็นสูตร max กับ min นะครับคือการหาค่าสูงสุด แล้วก็หาค่าต่ำสุดนะครับใช้ในการหาค่าที่มากที่สุด แล้วก็น้อยที่สุดของชุดตัวเลขอย่างเช่น สูตร max ก็คือในวงเล็บเนี่ยคือช่วงเซลล์ที่มีตัวเลขที่ต้องการหาค่าที่มากที่สุด แล้วก็ใส่สูตร max ไป อย่างเช่นตัวอย่าง max ครูต้องการหา ค่าของ C ตัวเลขในช่อง C ตั้งแต่ช่องที่ 2 ถึงช่องที่ 11 ว่า C อะไรมีค่าที่สุดมันก็จะคำนวณมาให้เราเลย ต่อไป min ก็คือหาค่าน้อยที่สุดก็ทำเหมือน max เลยแค่เราใส่สูตรคำว่า min มันก็จะหาตัวน้อยให้เรา ถ้าเราใส่สูตรคำว่า max มันก็จะหาตัวมากให้เราอันนี้ก็เป็นสูตรมากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดเนาะต่อไปครูก็มีตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับว่าเป็นเกี่ยวกับตารางอะไรไปดูกันเลย ทีนี้ครูก็มีตาราง สมมุติขึ้นมาว่าอันนี้เป็นตารางคล้ายๆExcel ใน Google Sites เนาะเขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตาราง Google Sites สินค้าอุปกรณ์กีฬาแล้วตอบคำถามนักเรียนก็จะเห็นว่า มันจะมีตารางช่อง A ช่อง B ช่อง C ช่อง D ทีนี้ฝั่ง 1 1 2 3 4 5เนี่ยมันจะเป็นแถบตัวเลขอยู่แล้ว ทีนี้เรามาสร้างตารางใหม่ มันก็จะมีคำว่าลำดับ ลำดับที่ 1 ลำดับ 2 ลำดับ 3 ลำดับ 4ส่วนช่อง B ก็จะเป็นสินค้า สินค้าก็มีอะไรบ้างล่ะ ฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ บาสช่อง C ก็จะมีราคา ราคาว่า ฟุตบอล 1 ลูกราคา 350 บาท วอลเลย์บอล 1 ลูกราคา 580 บาทช่อง D ก็จะเป็นจำนวนลูกแสดงว่าช่อง D ร้านค้าแห่งนี้มีฟุตบอลประมาณ 20 ลูก วอลเลย์บอล 15 ลูก ตะกร้อ 45 ลูก บาส 10 ลูกทีนี้ ครูก็จะมีคำถามให้นักเรียนตอบคำถามมา 5 คำถาม คำถามแรกนะครับเขาบอกว่าผลรวมของจำนวนสินค้าภายในร้านทั้งหมดคือเท่าไหร่ พร้อมระบุคำสั่งหรือวิธีที่ใช้ใน Google Sites เราก็หามาว่าผลรวมของจำนวนสินค้า จำนวนสินค้าคือช่องไหนครับ คือช่อง D นั่นเองใช่ไหมครับ ทีนี้คำว่าผลรวม ผลรวมก็ใช้สูตรอะไร ผลรวมก็ต้องใช้สูตร sum ทีนี้เราก็ใส่ไปเท่ากับ แล้วก็ใส่คำว่า sum ไป ทีนี้เราจะหาผลรวมได้อย่างไร เราก็ใส่ D เพราะผลรวมมันอยู่ช่อง D D เท่าไหร่ล่ะมันเริ่มต้นที่ D2 ใช่ไหมครับเพราะว่าลำดับที่1เนี่ยมันอยู่เลข2ใช่ไหมเราก็ต้องเริ่มต้นที่ D2 จนถึง D เท่าไหร่ ลำดับที่4อยู่ D5 เราก็ จนถึง D5 นั่นเองหรือเราจะใช้ สูตรอีกแบบหนึ่งคือเท่ากับ D2 บวก D3 บวก D4 บวก D5 เราก็จะได้คำตอบ ผลรวมจำนวนสินค้าคือ 90 นั่นเองต่อไปไปดูโจทย์ที่ 2 กันโจทย์ที่ 2 เขาถามว่า หาค่าเฉลี่ยของราคาสินค้าต่อชิ้นคือเท่าไหร่พร้อมระบุคำสั่งหรือวิธีใช้ใน Google Site ค่าเฉลี่ยครูก็ได้สอนไปแล้วว่าใช้สูตรอะไรเราก็มาดูค่าเฉลี่ยของราคาอยู่ช่อง C นั่นเองดังนั้นเราก็ใส่ สูตรไปคือเท่ากับ average ไปแล้วก็ C เท่าไหร่ครับลำดับที่ 1 C 2จนถึงลำดับที่เท่าไหร่ครับลำดับที่ 4 ลำดับที่ 4 อยู่ C อะไร C 5นั่นเองทีนี้หรือเราจะใช้สูตรอีกแบบหนึ่งคือเท่ากับใส่วงเล็บไป C 2บวก C 3บวก C 4บวก C 5ทีนี้ ค่าเฉลี่ยมันต้องหารเท่าไหร่ล่ะสินค้ามีจำนวนกี่อย่าง4อย่างเราก็ต้องหาร4เราถึงจะได้ค่าเฉลี่ยออกมาคือ395นั่นเองอันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยของข้อนี้ การหาค่าเฉลี่ยเนี่ยคุณครูได้สอนไปแล้วนะคลิปที่แล้วว่า จำนวนทั้งหมด หารด้วย อะไรครับ ข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนที่มีอยู่ข้อมูลทั้งหมดก็คือแบบราคามีเท่าไหร่เนาะ อะไรประมาณนี้ต่อไปข้อที่3ข้อที่3เขาบอกว่าจำนวนของวอลเลย์บอลคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของสินค้าทั้งหมดเราก็ดูซิว่าวอลเลย์บอลเนี่ย อยู่ช่องอะไรเอ่ย อยู่ช่อง B อะไร B3 เพราะลำดับที่2มันอยู่เลข3ใช่ไหมครับทีนี้เราก็มาดู ราคา มาดูจำนวนแต่โจทย์เขาถามว่า จำนวนดังนั้นเราต้องหา ร้อยละจำนวนใช่ไหมจำนวนคือช่อง D นั่นเองดังนั้นจำนวนวอลเลย์บอลคิดเป็นร้อยละ15ของจำนวนสินค้าทั้งหมดใช่ไหมครับเพราะว่าทั้งร้านมีแค่15ลูกเองหรือ 15% ของจำนวนสินค้าทั้งหมดนั่นเองง่ายไหมข้อ3ง่ายมากเลยไม่ต้องคำนวณอะไรทั้งสิ้นเลยข้อ3ทีนี้มาดูข้อ4กันข้อ4นะครับเขาบอกว่าถ้าต้องการซื้อฟุตบอล5ลูกวอลเลย์บอล4ลูกและบาสอีก3ลูกคิดเป็นราคาเท่าไหร่พร้อมระบุคำสั่งหรือวิธีใช้ใน Google Sites มา เราก็คิดเป็นราคา 3,785 บาท ราคา 3,785 บาทคิดมาได้อย่างไร แล้วก็มาดูคำสั่งกัน คือ ราคาฟุตบอลราคาฟุตบอลอยู่ช่อง C ใช่ไหมครับ เราก็ใส่ไป C2 ทำไมถึงใส่ C2 เพราะฟุตบอลอยู่ลำดับที่ 1 ลำดับที่ 1 อยู่ตรงข้ามกับ ช่องที่ 2 นั่นเอง เราก็ต้องเอา C2 คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย 5ทำไมถึงคูณด้วย 5 ครับ เพราะว่าเขาต้องการซื้อฟุตบอล 5 ลูกใช่ไหมเราก็ต้องคูณด้วย5พอเราคูณด้วย 5 เสร็จเราก็ไปทำวอลเลย์บอลต่อแล้วก็ใส่เครื่องบวกไว้เครื่องหมายบวกไว้ ทีนี้วอลเลย์บอลอยู่ช่อง C อะไร C 3 ใช่ไหมครับ คูณเท่าไหร่คูณ 4เพราะเขาต้องการซื้อ 4 ลูกนั่นเอง ต่อไปบวกอะไรครับ C 5 C 5คืออะไรบาสนั่นเองใช่ไหม C 5เขาต้องการซื้อบาสกี่ลูก 3 ลูกก็ต้องคูณ 3หรือนักเรียนจะใช้สูตรอีกแบบก็คือเท่ากับ C 2คูณ5บวก C 3คูณ4บวก C 5คูณ3เครื่องหมายดอกจันตรงนี้จะเป็นเครื่องหมายคูณทางคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียน ต่อไปไปดูข้อ 5 กัน ข้อ 5 นะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสร้างแผนภูมิแท่งเพื่อแสดงจำนวนของสินค้าภายในร้านอุปกรณ์กีฬามันก็จะมีจำนวนแล้วก็สินค้าทีนี้ แท่งแรกคือแท่งสีฟ้าคือฟุตบอลฟุตบอลเนี่ยจำนวนมีเท่าไหร่ครับ มี 20วอลเลย์บอลมีเท่าไหร่มี 15ตะกร้อมีเท่าไหร่มี 45 บาสมีเท่าไหร่บาสมี 10 เสร็จสิ้นเลยนะครับในการสร้างแผนภูมิแท่งง่ายไหมนะง่ายไหมครับนักเรียน ทีนี้นะครับวันนี้ครูโก้ก็จะมีงานให้นักเรียนทำอีก1ใบงานเหมือนเดิมใบงานจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนี่ก็เป็นใบงานที่ 11 แล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีชั้นม.1 นะครับเรื่องการประยุกต์ใช้ซอฟต์แวร์เพื่อเก็บข้อมูลรวบรวมกับ Google Sites นั่นเองทีนี้นักเรียนมาอ่านคำชี้แจงไปพร้อมกันเขาบอกว่าให้นักเรียนนี่วิเคราะห์และตอบคำถามจากโจทย์ 2 ข้อใหญ่ดังนี้มาดูข้อ 1 เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยบอกความหมายของสูตรมาพร้อมยกตัวอย่าง มันก็มีตารางมาให้ sum ความหมายของ sum คืออะไรตัวอย่างครูก็ได้บอกไปแล้วความหมายครูก็ได้บอกไปแล้ว ตอบมาต่อไปมาดูข้อ 2 เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยพิจารณาตาราง Google Sites สินค้าอุปกรณ์เครื่องครัวแล้วตอบคำถามสิ่งที่ครูสอนไปนั้นเป็นอุปกรณ์ร้านกีฬาแต่ทีนี้งานที่ครูที่ให้ทำจะให้นักเรียนทำอุปกรณ์เครื่องครัวก็จะมีจนถึง6จำนวนเลยคือก็มีหม้อมีถ้วยมีจานมีกระทะมี ช้อนมีมีดเนาะคำถามแรก เหมือนที่ครูได้สอนไปเลยเขาบอกว่า หาผลรวมของจำนวนสินค้าภายในร้านทั้งหมด คือเท่าไหร่พร้อมระบุคำสั่งหรือวิธีใช้ใน Google Site นักเรียนสงสัยไหมว่าทำอย่างไรขั้นสงสัยก็ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้ว่าครูสอนอย่างไร พาคำนวณอย่างไร พาหาค่าอย่างไรเนาะข้อ 2 เหมือนกัน ค่าเฉลี่ยของราคาสินค้าต่อชิ้น ค่าเฉลี่ยหาอย่างไรใช้สูตรอะไร นักเรียนก็ลองย้อนไปดูจนถึงข้อ5ทีนี้ข้อ5เนี่ยให้นักเรียนเนี่ยทำลงในกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไม่พอเนาะสำหรับแผ่นนี้ นักเรียนสามารถทำในกระดาษรายงานอีกแผ่นหนึ่งได้เลย ข้อ 5 คือวาดแผ่นกราฟขึ้นมาเนาะ ทีนี้มาดูหมายเหตุเขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดหรือกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เท่าที่นักเรียนมีนะครับและนักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาหาความรู้ได้ในหนังสือเรียนในรายวิชาเทคโนโลยี หน้าที่ 48 ถึง 68 หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้นั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูโก้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนชั้นม.1 คนไหนสงสัยในจุดไหนหรือข้อไหน สามารถทักถามคุณครูโก้ได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย